กิมสบี้ จ้ะ กิมสบี้ ลีกทู ล่ะ ลีกทูก็เอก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 อะไรอ่ะ พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนชิพ ลีกวัน ลีกทู สอง สอง <laughs> โอ้ย เพิ่งอาบน้ำมา <coughs> เช้าเช้า <laughs> กิมสบี้ จ้ะ กาแฟไหม กิมสบี้ ก็ผ่านไปแล้ว นะฮะเมื่อคืน ก็เป็นเป็นฟุตบอลนะฮะ ถ้วย ตาลาบาวกัปปะ โมโนแม็กก็ถ่ายทอดสดนะ กิมสบี้ล่ะ เออกิมสบี้ <laughs> เออตื่นเช้ามาฮะ ยอมรับสารภาพโดยตรง ดูแค่ครึ่งแรก นะ นะ จบครึ่งแรกคิดว่า นอนเถอะ นะ เสียเวลาลุ้น ทำไมมา สองสองพวกเรา เออแต่หนูจบครึ่งแรกหนูนอนแล้ว ไม่ได้ดูครึ่งหลังอันนี้เรียนตามตรง แต่ ดูครึ่งแรกก็ คือ กิมสบี้ อืม <laughs> อ่ะ <coughs> มาเป็นจริงเป็นจังกันนิดนึงนะ เมื่อคืนนี้นะฟุตบอลคาราบาวครับ ทีมที่ไม่ได้ไปเตะถ้วยยุโรปนะฮะก็จะต้องลงทำการแข่งขันในรอบสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุกไปเยือนสนามอัตมัคคึมคึมคิมคิมของกริมสบี้นะฮะ สนามอะไรก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้จัก นะคือ จริงๆแล้ว ที่ดูเนี่ย อดหลับขัดตะนอนดูเนี่ยเพราะว่าอะไร คืออยากรู้เฮ้ยแมนยูน่าจะกลับมาแล้วนะ มันมันควรจะกลับมาแล้วเพราะว่าหนูหนูมองอันนี้มองความเห็นส่วนตัวนะมองคิดว่ามันไม่น่าเลยจะแย่ไปกว่านี้นะจะแย่อะไรไปกว่านี้อ่ะฤดูกาลนี้มันแย่มากแล้วนะ เออ ดูตัวผู้เล่นก็อ๋อผสมไป อะไรเงี้ย สุดท้ายพอเห็นกริมสบี้ ในครึ่งแรก ในความรู้สึกหนูนะในความคิดเห็นคนเดียวนะ ไม่ต่างอะไรกับนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลเลย บรรยากาศของของสนามนะ ฮึมฮึมปลุกเรายิ่งโดน ยิ่งโดนยิงเข้าไปปุ๊บ โอ้โห สนามแทบแตกเอาว่ากล้องกล้องสั่นอย่างเงี้ยเตะเตะมุมเอยหรืออะไรกล้องสั่นตลอดเวลาคือแบบ ไม่ต่างอะไรกันเลย ถ้าจะไม่ต่างความรู้สึกหนูนะหนูคิดว่า ในเกมที่ลิเวอร์พูล ปะทะนิวคาสเซิล แล้ว ถูกทูนอาร์มี่ปลุกเร้าแบบ ฮึมฮึมฮึมทุกอย่างเฮฮาเฮฮา เมื่อคืนก็เหมือนกันกริมสบี้ก็ เรียกได้ว่าขย่มแมนยู หนูไม่รู้ว่าแมนยูนักเตะผู้เล่นเขาประมาทหรือ หรือจะโชว์เก๋าจะโชว์เหนือหรือ ไม่กระเฮี้ยนกระหือรือหรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่า <coughs> จ่ายบอลกันขาดขาดเกินเกิน เล่นอ่ะองเดโอนาน่าเออองเดโอนาน่ากับเบนจามินเชสโก้อืม ก็ องเดโอนาน่าหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับ เด็กผีหลายคนก็พูดโดยเฉพาะพี่จอมก็บอกว่า <coughs> โอนาน่านี่คือระเบิดเวลาโดยแท้จริง แต่ดูจาก การเสียประตูสองลูก ก็ ลูกแรกนี่ก็เหมือนเดิมพุ่งอยู่กับที่นะฮะ แล้วเขายิงเสาแรกนะ แล้วตัวเองก็อยู่เสาแรกแต่ก็ไม่ทัน อ่าโอเคลูกแรกยังพอรับได้แต่ลูกสองเนี่ยคือ โยนเข้ามาจากด้านข้างเนี่ย ลูกครอสเข้ามา โอนาน่าเหวออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ออกมาไม่โดนบอลก็กลายเป็นว่าง่ายๆเข้าไปสองศูนย์ หนูก็หลับ เพราะหนูหนูก็รู้สึกว่าอะไรวะ ฮะอย่างเนี้ย ก็เลยหลับ สุดท้ายก็ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ไล่ดูเฮ้ยสองสอง พอดูอีกทีอ่ะ เตะจุดโทษกัน สิบสองลูกเลยเหรอ วนรอบทบรอบนี้เหรอ โอ้หนูก็เคยมีนะ นัดอ่า นัดชิงหรืออะไรที่ที่อ่าเควินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูมาเตะ อ่า แต่อันนั้นน่ะ จบตรงนั้นแต่อันนี้ไม่จบ ต่างคนต่างยิงเข้ามาต่อวนอีก ก็ พลาดนะฮะเมื่อคืนนี้แมนยูไนเต็ดพลาดสองคน มาดูคุณย่า กองหน้าตัวใหม่ ตัวความหวัง กับอีกคนหนึ่งคือไบรอันเอ็มเบโม ลูกแรกยิงเข้า ลูกสองเนี่ยตัดสินเนี่ยมันมัน ก็แต่ก็อย่างว่าคือมันมีกองเชียร์อยู่หลัง เขาเสี่ยงทายเหรียญแล้วก็เหมือนกับว่าจะได้ยิงฝั่ง ของกองเชียร์กริมสบี้ คือด้วยรูปเกมอ่ะหนูอาจจะพูดได้ไม่มาก ต้องยอมรับเพราะว่า มันมัน มันไม่ได้ดูเต็มเกมมันดูแค่ครึ่งแรกแล้วก็หลับอันนี้ก็พูดตรงๆคือไม่ต้องมามามาดู ไฮไลท์แล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์มาย้อนหลังไม่เอา ก็ดูแค่นั้นนะสองศูนย์แล้วก็หลับ ตื่นขึ้นมาเช็คผลก็ ตกใจเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะพูดยังไง หนูเชื่อว่าเด็กผีทุกหมู่เหล่าก็คงคงคงเซ็งอ่ะ แล้ววันนี้จะทำงานกันยังไง คือ อาโมริมก็ยัง ยึดมั่นถือมั่นในรูปแบบของ สไตล์การทำทีมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแผนหรือตัวผู้เล่น คือมัน ตอนเนี้ยหนูว่าแฟนแมนยูมันดูอึดอัด อึดอัดในหลายๆจุดคือซึ่งซึ่งแฟนลิเวอร์พูลเคยเป็นมาก่อนนะต้องบอกก่อน อึดอัดในแบบ การจัดตัวบ้างตกลงมึงจะเอาหรือไม่เอา อืม อึดอัดในการ วางแผนในการเปลี่ยนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันหลายๆอย่างโดยเฉพาะพอฟอร์มผู้เล่นลงไปมัน มันไม่กระเฮี้ยนกระหือรือมันไม่แบบมันไม่เป็นอย่างที่คิดแน่นอนมันก็อึดอัดอึดอัดทุกตรงอ่ะ ก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากเป็นกำลังใจให้กับ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถามว่าแพ้ตกรอบอ่ะหนูเป็นแฟนหนูเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย หนูรู้สึก สะใจไหมก็มีแหละ ก็มี แต่ถ้าพูดถึงเกมการแข่งขันหรือว่า เส้นทางฟุตบอลจริงๆเนี่ยอันเนี้ยแมนยูเริ่มหนักแหละ หนักจริงๆ คือ ต่อให้ต่อให้จัดตัวผู้เล่นสำรองอ่ะหนูว่ายังไงมันก็ มันก็ต้องเหนือกว่าทีมกริมสบี้คือ เข้าใจ อยู่ลีกทู เห็น เห็นพี่จอมบอกยังไม่แพ้ใครเลย เล่นในในลีกทูอะแต่มันมันลีกทูกับแชมเปี้ยนไอ้ลีกทูกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเว้ย คือสไตล์ มันมันโอ้โหมันห่างกันหลายชั้นเหมือนกันนะอันดับห่างกันเป็นร้อยอันดับมั้ง ถูกปะ เกือบเกือบร้อยอ่ะไม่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 ใช่ใกล้เคียงอ่ะ นักเตะผู้เล่นของแต่ละคนที่ซื้อมาเนี่ย ค่าเหนื่อย ค่าตัว คือ ค่าเหนื่อยเผลอๆแค่คนเดียวหรือสองคนอ่ะ ไอ้ที่เยอะๆเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยของกริมบี้ได้ทั้งทั้งทีมอ่ะ แต่อย่างที่บอกไงว่า หนูไม่เข้าใจว่ามันมันต้องแก้ต้องปรับต้องเปลี่ยนตรงไหนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ถามว่า ในฐานะเป็นแฟนลิเวอร์พูลชอบไหมชอบนะ เห็นทีมคู่แข่งที่เขาเคยเย้ยหยันเราที่เขาเคยเยาะเย้ยเรา ตกต่ำพ่ายแพ้เนี่ยชอบนะชอบ แต่ถ้ามองในในมุมมองของแฟนบอล มันหนัก เพราะว่าคนรอบตัวหนูก็มีแฟนแมนยูเยอะอย่างหลานชายหนูเนี่ย ก็แฟนแมนยู เวลาแฟนล่าสุดเนี่ยที่ที่แพ้มาก็หงอย และคิดดูดิ เนี่ยเดี๋ยวนี้มาถ่ายงาน มันจะมาไหมอ่ะ คือ มันมีผลนะเว้ย มึงเล่นไม่เอาใจแฟนบอลมึงเล่นไม่เอาอะไรเลยแล้วหนูถามว่าอย่างเนี้ยอาโมริมจะอยู่ได้นานแค่ไหน คือมีปัญหาเขาไปทั่ว อาโมริมเดี๋ยวมีคนนู้นมีคนนี้ล่าสุดเห็น รู้สึกว่าเขาบี้เมนูอ่ะทำไมไม่เอาลง ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันหลังบ้านหนูก็ไม่ทราบ แล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนแมนยูแล้วก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายจนเกินไป ก็ก็เป็นกำลังใจให้แฟนแมนยูแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวหนูว่ามันก็น่าจะกลับมาแต่เมื่อไหร่กันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคิดในแง่ลบ ก็ ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ไปเล่นยูโรป้าลีก ไม่ได้ไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเปิดฤดูกาลมาหลายๆคนบอกเอ้ย เอาความหวังแค่บอลในภายประเทศพอสามใบเนี่ย ดีที่บางบางคนแฟนแมนยูบอกดีที่ เนี่ยพรีเมียร์ลีกเสริมตัวว่าอะไรเนี่ยลุ้นแชมป์เลยเต็มตัว คนอื่นเขาไปยูฟ่ากันคนอื่นเขาไปยูโรป้าลีกแมนยูไม่ต้องตั้งตาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็เล่นบอลถ้วยภายในประเทศอีกสองใบ เอาให้เต็มที่ทั้ง เอฟ เอ คัพทั้งคาราบาวคัพ แล้วคุณทำแบบนี้ นี่คือบอลในแง่ร้ายนะ คือมึงเล่นแบบนี้มึงตกรอบตั้งแต่รอบต่อมึงแพ้กริมสบี้ ต้องแบบเอาขอยืมปากพี่ลงมา กริมสบี้ กริมสบี้ มึงแพ้กริมสบี้ มันก็กล้าแพ้ด้วย ก็ อันนี้คิดในแง่ร้ายนะ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทำไมต้องแพ้กริมสบี้ แต่ถ้าคิดในแง่ดี <laughs> เหลืออีกสองแชมป์เหลืออีกสองแชมป์ยังเหลืออีกสองแชมป์ไม่ลุ้นนะ เอฟเอคัพกับพรีเมียร์ลีกลุ้นแชมป์อีกสองแชมป์เต็มตัว <laughs> หวานเจี๊ยบ <laughs> กริมสบี้